ต้นแอปเปิ้ลนี่อย่างมาดกมันนี่พี่น้องจ๋า นี่ งามมากเลย นี่ดิ ลูกยังงามเลย โอ้ย ลูกนี่สวยสวย
มันนี่ยามใบมันหล่นเหมือนแฮงงาม
เหรอ โอ้ เคยไปแต่แอบกินของเขา วันนี้โชคดี ได้ทุกอย่างเลยวันนี้ ยกเว้นเห็ด พอแล้วมั้ง หลายละ ไปปลูกเค้กกัน <laughs> พอละ นี่พี่น้อง เราไม่เก็บ เดี๋ยวเขาก็มาตัดทิ้งอยู่ดี
ตัดแต่งกิ่งปีละ
เหรอ ดูดิ นี่ลูกใหญ่มาก งาม
อยู่ตลาดเขาเอามาขายสิเลย
ว้าว ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมนะ กองไว้กัน นี่ ดูสิ ป๊าด งามคักพี่น้อง เดี๋ยวเขา โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ปีนี้มันบ่ค่อยงามเลยนี่
บ่ พี่น้องดูดิ เดี๋ยวเขาก็มาตัดทิ้ง เราสามารถเก็บกินได้เลยนี่
ปกติมันแมง เอ้ย มันอันนี้ นี่มันแมงปีนี้ ปกติมันแมง
โชคดีมากเลยนี่ แอปเปิ้ลนี่สวยมากเลยพี่น้อง ป๊าด งามแท้นี่ ลูกนี่งามมากเลยอ่ะ เนี่ย เก็บ พอแล้ว พอแล้ว เนอะ
ที่มันก็
หนูเคยกินแล้วแซ่บอีหลี
บ่ บางต้นมันสิออกฝาดๆ
เหรอ อร่อยมากเลยนะเจ๊เนี่ย ดู
มีต้นอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าต้นนี้มัน
สวย ดูดิ
สูง เอาได้ปะ
พี่น้อย
มันแข็ง
มันแข็ง ปลูกต้นนี้ก็ยังสูงเลยพี่น้อง โอ้ย ก็ยังงามเลยล่ะ เจอแอปเปิ้ลจิ๋ว เจอแอปเปิ้ลจิ๋วเต็มเลย นี่นี่นี่ พี่น้อง
บ่ หมากงามๆ มันอยู่ข้างบน เดี๋ยวพี่สิกล้องให้
แอปเปิ้ลจิ๋ว ของแซ่บ ของแซ่บ ว้าว
อุ๊ย ยิงแล้วเอาเลย
นี่นี่นี่ งามมากเลยจ้ะนี่ อุ้ย สวยมากเลยอะ หักเลยจ้ะ หักเลย เอาไปนะ
ข้างล่างนี่
แอปเปิ้ลจิ๋วจ้า ของแซ่บ เอาจะถ่ายหนู หนูจะเก็บ
ถ้าบ่เก็บตอนนี้เดี๋ยวไอ้ Hausmeister เขาก็มาตัด
โอ้ย ดีใจเจอแอปเปิ้ลจิ๋วจ้ะ นี่นี่นี่ ของแซ่บ ของแซ่บ อุ้ย เยอะด้วย นี่ ไอ้เพชรมาเก็บนี่วะ
เออ
โอ้ย ได้ทั้งกิน <laughs> นี่แหละ มันนี่พี่น้อย นี่นี่ พวงนี้ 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 นี่ โอ้ย ดูดิ ลูกใหญ่มากเลยนี่ ป๊าด กองมาอีก อ่ะ เห็นแต่แข้วข่อย <laughs> ว้าว ลูกใหญ่มากเลย โอ๊ย ปิดปาก นี่ โอ้ย พี่น้อย มันเป็นข้างทางเราเก็บได้ ผลไม้ข้าง โอ้โห ลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่พี่น้อย นี่นี่ อ่ะ อ่ะ ใหญ่ อึ๊บ โอ้ย พี่น้อยนู่นอ่ะ
กิ่งนี่ให้
โอ้ย โอ้ย นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่าย
มันบ่เห็น
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
บ่เห็น
เห็นไหม พี่น้อยไปอยู่ข้างนอก ยืนทางนั้น ยืนทางนั้น ไปยืนทางนั้น นี่ถ่ายรูป เห็นไหม เห็นหน้าหนูด้วย
เออ โอเค
นี่ นี่จ้า ลูกสวยมากเลยนี่ ตรงไหนอีก
ข้างหลังอะ
นี่เหรอ ว้าว
หักกิ่งเลย หักกิ่งเลย เพราะ sowieso เดี๋ยวเขาก็มาหักมาตัดอยู่แล้ว
โอ้โห ข้างบนสวยมากเลยพี่นะ
เอายัง เดี๋ยวก็ถ่ายเป็นภาพเอา เดี๋ยวสิกล้องข้างบนให้
นะ